คู่แรกตอนนี้เวลาผ่านไปแล้วสิบสี่นาที
สวัสดีครับ นี่คือ
จากที่เรากำหนดไว้เวลา
บรรยากาศสนามบึงบูรครับการแข่งขันเรือยาวสนามบึงบูร
สิบสามสามสิบนาที จะแข่งขันในคู่ที่สิบสาม
นะครับและนี่ทีมผ่านผ่านบัวขาวนะเนาะฮะนะ
ขอให้เรือทั้ง สองคู่ครับคู่แรก
ทีมงานผ่านบัวขาวและวันนี้ครับ ทีมงานเราตอนนี้เข้ารอบสี่ทีม
และคู่ที่สอง เป็นคู่สิบสี่อีแหลวรอดฟ้าสองพบนางคำแปงเป็นการแข่งขันในเที่ยวแรก
สี่ทีมสุดท้ายแล้ววันนี้ ผมมาเจอช่าง
ในรอบรองชนะเลิศ
เรือนะครับลูกชายของช่างออสหนองดินแดง
จากนั้นก็จะ สับสายน้ำเป็นการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ
นี่คือช่างเหน่งครับ นี่ครับสวัสดีครับ
เที่ยวที่สองสับสายน้ำ
หลายคนไม่รู้จักช่างเหน่งแม้แต่ผมเองก็ไม่รู้จักช่างเหน่งครับ
จากร่องน้ำแดงเป็นร่องน้ำน้ำเงิน
ผมก็นึกว่าอายุสิหลายครับตอนนี้นี่คือช่างเหน่งครับช่างเหน่งอายุเท่าไหร่ลูกอายุเท่าไหร่ครับ
จากร่องน้ำน้ำเงินเป็นร่องน้ำแดงจับฉลากมาให้เรียบร้อย เชิญครับ
สามสิบเอ็ดครับ
แฟนพันธุ์แท้ครับตอนนี้ทานข้าวทานปลา
สามสิบเอ็ดปีนะครับผมนึกว่าจะอายุเยอะนะครับ
เรียบร้อยแล้วเพราะสนามอื่นไม่มีการพักนะครับ
ช่างเหน่งนี่ทำเรืออยู่ตอนนี้ที่เราทำอยู่เนี่ยมีมีลำไหนบ้างที่ทำอยู่
เราจะต้องจัดสรรเวลาเองแต่ณ
อ่าผ่านบัวขาวกับ
ที่นี้ เราให้ท่านพัก
แม่ขวัญใจคำไหลครับ
ตั้งสี่สิบนาที
ผ่านบัวขาวกับ
พอเราท่านแข่งแล้วจริงๆเราใช้พักหนึ่งชั่วโมงแต่ว่า
ขวัญใจคำไหลเจ้าแม่ขวัญใจคำไหลอ่
แม่ขวัญใจคำไหล
มันเสร็จ
านี่ครับผ่านบัวขาวเป็นเรือของบ้านห้วย
ครับ
ส่วนผ่านบัวอ่าแม่คำเจ้าแม่คำไหลนี่อยู่บ้าน
นาที เที่ยงห้าสิบนาทีนะครับ
บ้าน บ้านข้างๆกันบ้านหนองกก
ก็เลยได้พัก
บ้านหนองกกนะบ้านหนองกกอำเภอ
นะอยู่ประมาณ สี่สิบ
ราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่ครับ
นาทีประมาณนี้เพราะนั้นเชิญครับ เรือคู่
นี่
รอบรองชนะเลิศคู่แรก
ลูกชายของช่างออสหนองดินแดงนะครับ
อีแหลวรอดฟ้าหนึ่ง
ใครยังไม่เจอยังไม่รู้จักก็นี่แหละครับหนวดจิ้มจิ้มครับน่ารักน่ารักนะครับ
จากที่หนึ่งสายเอ พบกับพานบัวขาวที่สองสายบี